ก็ด้วยความเป็นจุดเด่นจุดเด่นในเรื่องของปูของเราที่เรามีเมนูปูทุกอย่าง ใครอยากลอกเลียนแบบได้ไหมได้ค่ะแต่ในความเป็นเอกลักษณ์ของเราที่มันยังคงอยู่อะค่ะอันนี้อาจจะลอกเราไปไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนันนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านเมี่ยงปูค่ะอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะตั้งแต่แรกสมัยก่อนเราจะทำปูแกะส่งนะคะถ้าย้อนไปประมาณสิบปีเราเคยทำปูแกะแบบพร้อมทานนะคะแล้วแฟนนะคะเป็นคนแบบขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะวิ่งส่งตามบ้านนะคะ ขายปูแกะหน้า Facebook ว่าคนก็ให้ความสนใจเยอะแล้วเราก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะหรือเราอยากเปิดร้านเล็กๆดีที่เราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน
หนูรับลูกค้าลูก
เอาจริงๆเมื่อก่อนไม่คิดเลยค่ะไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้เมื่อก่อนพี่ทำงานประจำนะคะแฟนนะคะก็จะเป็นตัวหลักในการทำร้านยืนอยู่ที่ร้านทำที่ร้านทุกอย่างนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ต้องเท้าความก่อนว่าที่เราบอกว่าเราเป็นคาเฟ่แบบร้านกาแฟเล็กๆแล้วก็มีอาหารส้มตำในนิดหน่อยๆเราเปิดร้านแบบเล็กๆอย่างเงี้ยลูกค้าแบบแทบไม่มีเลยเปิดมาหกเดือนนะยอดขายบางวันสามร้อยบางวันห้าร้อยเราเคยแบบขายปูแกะเราบูมมากๆเลยทำไมเราถึงไม่กล้าเอาตัวนั้นเข้ามาขายที่เราไม่ขายตอนแรกเพราะว่ากลัวว่าราคามันจะสูงไปโควิดเนี่ยทุกร้านต้องเจออยู่แล้วเนาะเราก็ปรับมาเป็น Delivery แฟนพี่ก็กลับไปขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งส่งปูเหมือนเดิมคือทำทุกอย่างให้ร้านอยู่รอดให้พนักงานอยู่ได้ ปัญหาเยอะมากแต่ว่าต้องบอกว่าเราไม่เคยท้อเลยค่ะไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรทุกปัญหาเราก็ไม่เคยท้อทำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอแล้วลูกค้าเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยร้านเรายังอยู่ค่ะ
สูตรลับความสำเร็จนะครับของบ้านเมี่ยงปูก็คือความใส่ใจ เราใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบและที่สำคัญที่สุดนะครับเราใส่ใจเรื่องของความรู้สึกของลูกค้าเป็นสำคัญ เราพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆนะครับให้ลูกค้าและเราก็พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกเมนูนะครับลูกค้าติลูกค้าชม เราพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างนะครับอันนี้เราทำเสมอมาเสมอสิบปีตลอดแล้วเราก็จะทำตลอดไปนะครับ
คิดว่าความมีจุดเด่นในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของปูค่ะเพราะว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราเอาปูเข้ามาแล้วเรามาเป็นปูแกะเมี่ยงปูเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจริงๆเรามาถูกทางแล้วร้านบ้านเมี่ยงปูของเราเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบทานปูแต่ไม่ชอบแกะปูค่ะก็เลยรังสรรค์เมนูปูเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่จังหวัดสมุทรสาครแหล่งวัตถุดิบของเราเนี่ยค่ะมันอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะเลย แน่นอนค่ะก็จะต้องมีเมี่ยงปูนะคะเมี่ยงปูตัวนี้จะเรียกว่าเมี่ยงปูจัมโบ้นะคะจะมาพร้อมกระด้งแบบนี้เลยก็จะเป็นปูทุกส่วนแล้วแกะทานกับขนมจีนกับผักแล้วก็คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นปูทะเลไข่นึ่งนมค่ะไข่จะแน่นๆแบบนี้เลยอย่างที่บอกนะคะถ้าไข่ไม่แน่นเราไม่เสิร์ฟนะคะแล้วก็จะเป็นนี่ไข่ยำปูไข่ดองค่ะไข่แน่นๆแบบนี้เหมือนกันนะคะจะเป็นห่อหมกปูก้อนมะพร้าวอ่อนนะคะ ข้าวหน้าปูก้อนนะคะแกงส้มปูไข่ไข่ปลาค่ะ ปูก้อนหลนค่ะยำปูก้อนค่ะปูไข่ทอดเกลือและทอดมันปูก้อนค่ะ ใช่ค่ะทุกเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูปูล้วนๆค่ะที่ลูกค้าสั่งเยอะมากๆค่ะ เปิด สิบโมงครึ่งนะคะถึง สองทุ่มนะคะเดือนหนึ่งนะคะจะหยุดสามวันทุกกลางเดือนไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ค่ะทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok นะคะแล้วก็ ไลน์ แอดค่ะบ้านเมี่ยงปู by ส้มตำกาแฟค่ะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สี่ สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด หก เก้า หก หก สาม ค่ะ